วันนี้นะครับเราจะอยู่กันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับตึก 21 ชั้น 3 นะครับซึ่งเป็นการ renovate ห้องด้วยตนเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้วนะครับของการที่เข้ามา renovate นะครับซึ่งวันนี้ก็ จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ 14:30 น.โดยประมาณนะครับพบกันเช่นเคยนะครับ บ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้มาในคราบของชุดนำชัยวิศวกรรมและบริการนะครับผม นั่นก็หมายความว่าวันนี้ดาวดินไปทำงาน นำชัยมานะครับผมไปกับนี่เลยนะครับช่างเป้นะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไป ให้บริการคุณลูกค้าหรือทำลายขนทิ้งนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ลูกค้าไม่เอาเบื่อนะครับผุพังนะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่ ดาวดินกับช่างเป้ก็ไปทำการรื้อมาเสร็จเรียบร้อยวันนี้ครับสองงานเบาๆครับผมสองงานเบาๆนะครับผม เสร็จจากงานหลักแล้วนะครับผมก็ยังมีงาน รองที่ยังติดค้างคาอยู่นะครับเมื่อวานก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ กับช่างเป้ก็มาทำ ต่อนะครับผมวันนี้ก็จะทำอะไรบ้างนะครับผมก็ เหลือ ไม่กี่รายการแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับเหลือประมาณ 10% นะครับตอนนี้งานค้างก็จะมีในส่วนของติดตะแกรงกันนกนะครับผม ใหญ่2ก็คือปูกระเบื้องยางนะครับผม แล้วก็ วันนี้ใหญ่3ก็เหลือก็คือในส่วนของทาสีบานประตูทั้ง3บานเป็นรอบที่2นะครับซึ่งวันนี้ดาวดินก็จะมาเก็บตกในส่วนนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้รับชมนะครับ ผ่านไปนะครับผมเกือบจวน3ชั่วโมงแล้วนะครับก็ ดาวดินก็เก็บในส่วนของ ประตูนะครับเหล็กด้านหน้านะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ รอบที่2แล้วครับแจ่มๆเลยครับผม ตามวงกบก็เก็บใหม่อีกรอบหนึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประตูบานไม้ก็มีเก็บบ้างนะครับจุดไหนที่ไม่นั้นเก็บ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ด้านหลังก็มี นะครับผม เก็บสีตามบานพงบานพับอะไรต่างๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนช่างเป้ก็ ติดตะข่ายนะครับผมกันนก ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แจ่มๆเลยครับแน่นหนาถาวรนะครับผม คงทนนะครับผม นกบินมานี่รับรองเด้งกลับเลยครับเพราะว่ามันตึงมากนะครับผม เดี๋ยวดาดินสาธิตให้ดูนะครับดูนะครับนี่ ตึงดึง นี่นะครับแจ่มๆเลยครับดู การสั่นสะเทือนนั้นเจ็บมากเลยนะครับแน่นดี ไม่สามารถเข้ามาได้ตามซอกตามมุมนะครับ ประสบการณ์การทำงานค่อนข้างให้ ยาวนานแล้วก็เชี่ยวชาญช่ำชอง มาโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับช่างเป้ของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากเสร็จตาข่ายกันนกก็ ไม่ทิ้งเวลาว่างให้เสียเปล่านะครับผม เมื่อวานนี้ก็ปูกระเบื้องมาได้ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ หน้าห้องน้ำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หน้าห้องน้ำตรงนี้นะครับผม หลังจาก ติดตาข่ายกันนกเสร็จก็มาปูต่อแล้วนะครับผมตอนนี้ ไปได้เยอะแล้วนะครับผมหน้างานก็เหลืออีกประมาณสัก 18% นะครับผมสำหรับ กระเบื้องยางที่ยังไม่ได้ปูนะครับผมน้อย มากแล้วนะครับผม จากที่จะทดลองทำแป๊บเดียวนะครับผมทำไปทำมาจะจบแล้วครับผม นี่นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างเป้ด้วยกันนะครับผมนี่ นายเด่นก็ช่วยนะครับ ขยับโยกย้ายนะครับสิ่งของไป รวมวางไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อที่ จะได้ สะดวกในการทำงานของช่างเป้นะครับผมตอนนี้ก็ขมักเขม้นเลยนะครับ วันนี้อยู่ในแบบฟอร์มของนำชัยวิศวกรรมและบริการนะครับผม สนใจใช้บริการ ด้าน ก่อสร้างงาน ตกแต่งทาสีงานรีโนเวทนะครับผมหรือทำลายขนทิ้งนะครับตกแต่งทาสีนะครับนำชัยก็มีให้บริการนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการจำกัดนะครับผม ก็ เป็นกำลังใจลุ้นให้กับช่างเป้ด้วยกันนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับผม วันนี้ก็ดึงตัวช่างเป้มานะครับ รีโนเวทนะครับรอบนี้นะครับด้วยตนเองนะครับผมตึกที่4แล้วนะครับผมช่างเป้ก็เข้ามาช่วย งานประมาณ2 วันครึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังมีอีกหลายปาร์ตี้นะครับที่เรายังจะได้ร่วมงานกับช่างเป้อยู่นะครับฝากติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้ช่างเป้ด้วยนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับผมคอมเมนต์ให้คำแนะนำกันได้นะครับผม ก็อัปเดตหน้างานประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ